มหาเวทผนึกมารเป็นการ์ตูนต่อสู้ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับการใช้ไสยเวทกับคำสาปต่างๆของญี่ปุ่น ในเรื่องก็จะบอกเล่าเกี่ยวกับผู้ใช้ไสยเวท มีโรงเรียนไสยเวท มีภารกิจปัดเป่าคำสาปต่างๆ แน่นอนว่าแก่นแท้ของมันก็ยังเป็นการต่อสู้ เมื่อมีพวกพระเอกใช้ไสยเวทต่อสู้ก็ต้องมีตัวร้ายมาสู้กับพวกพระเอกอยู่เสมอ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับ ว่าเหล่าตัวร้ายที่คอยห้ำหั่นกับพวกพระเอกจะมีใครกันบ้าง แต่ละคนจะมีพลังแบบไหน เรามาโบ๊ะบ๊ะกันเลยดีกว่าครับ โจโกะวิญญาณคำสาประดับพิเศษ โจโกะเป็นวิญญาณคำสาประดับพิเศษที่อยู่ทีมเดียวกันกับฮานามิและมาฮิโตะ เขามีความภาคภูมิใจอย่างมากกับการเป็นวิญญาณคำสาปของตนเอง และเขาก็เกลียดชังมนุษย์มากๆ เป็นวิญญาณคำสาปที่กวนตีนดีจริงๆ ความสามารถของโจโกะคือการสร้างเปลวไฟและลาวาโจมตีคู่ต่อสู้ได้ เขาสามารถสร้างภูเขาไฟขนาดเล็กซึ่งสร้างการระเบิดได้อย่างรุนแรง สร้างแมลงตัวใหญ่มีเหล็กในอยู่ตรงหัว เมื่อถูกต่อยจะทำให้เกิดเสียงและระเบิด สร้างลูกไฟขนาดมหึมาเป็นอุกกาบาตขนาดย่อมมีพลังทำลายล้างสูง แถมความสามารถที่สุดยอดที่สุดก็คือโจโกะสามารถกางอาณาเขตภูเขาไฟได้เป้าหมายที่ถูกขังจะถูกเผาทันที แม่พี่แกโหดจริงๆ แต่ตอนที่สู้กับโกโจซาโตรุนี่เหมือนเด็กน้อยเลยนะ ผมละสงสารพี่แกจริงๆ ฮานามิวิญญาณคำสาประดับพิเศษที่มีความนึกคิดเหมือนมนุษย์ ฮานามิเป็นวิญญาณคำสาปที่มีหุ่นกำยำล่ำเบิกและทนทานมากๆเขามีผ้าคลุมไหล่ปิดถึงแขน ตรงไหล่ของฮานามิจะมีดอกไม้ที่ใหญ่มากๆอยู่ด้วย ความสามารถของฮานามิก็คือ เขาสามารถควบคุมพืชและดอกไม้ได้ เมื่อพืชและดอกไม้สร้างกลิ่นออกมามากๆ ก็จะทำให้ผู้ใช้ไสยเวทสัมผัสถึงกลิ่นและตัวเขาไม่ได้ ตัวของฮานามินั้นจะมีสติปัญญาที่ดีกว่าเจ้าหัวภูเขาไฟ เขาหลบหลีกและซ่อนตัวได้เก่งระดับที่โกโจซาโตรุยังเอ่ยปากชม แหม่เป็นวิญญาณคำสาปที่เกลียดไม่ลงจริงๆ เป็นวิญญาณคำสาปที่รักโลกรักสิ่งแวดล้อมจริงๆครับ แต่พี่แกเกลียดมนุษย์นะ ดากอน ในตอนที่ดากอนยังเป็นคันคำสาปตัวเขามีลักษณะคล้ายกับปลาหมึกซึ่งยังไม่สามารถพูดได้ จากนั้นเขาได้พัฒนากลายเป็นวิญญาณคำสาปตอนอุบัติการชิบูย่า ความสามารถของดากอนนั้นก็คือเขาสามารถสร้างน้ำและสัตว์น้ำได้เป็นจำนวนมาก สามารถเชิญชิกิงามิฝูงสัตว์ทะเลดุร้ายจำนวนมหาศาลได้ แถมพี่แกยังสามารถกางอาณาเขตร้อนอันสวยงามได้ เมื่อใครก็ตามที่ถูกกักขังไว้ในอาณาเขตนี้ เป้าหมายจะถูกชิกิงามิลุมกัดกินจนตาย แหม่จากที่น่ารักน่ารักกลายเป็นพี่โหดไปแล้ว มาฮิโตะวิญญาณคำสาประดับพิเศษ มาฮิโตะคือวิญญาณคำสาประดับพิเศษที่มีบทบาทเยอะมากๆ เป้าหมายของมาฮิโตะคือการกวาดล้างพวกมนุษย์และแทนที่ด้วยวิญญาณคำสาปแทน เพราะตัวเขาเกิดมาจากการโดนมนุษย์ทำลาย เขาจึงมีความเกลียดชังต่อมนุษย์เป็นอย่างมาก มาฮิโตะเป็นวิญญาณคำสาปที่ทางฝั่งผู้ใช้ไสยเวทไม่มีข้อมูลของเขาเลย ทำให้พวกผู้ใช้ไสยเวทรับมือกับมาฮิโตะยากมาก บางคนถึงขั้นต้องตายเลยนะ คนที่ตายก็คือพี่มาชิมารุที่เป็น spy ของพี่แกนั่นแหละ พลังคำสาปของมาฮิโตะนั้นทั้งเทพทั้งโหด พลังของเขาเทียบเท่ากับสุคุนะในร่างสามนิ้ว มาฮิโตะสามารถปรับเปลี่ยนรูปร่างได้ตามใจชอบ นั่นจึงทำให้การโจมตีในทางกายภาพไม่ค่อยได้ผลกับเขา อีกทั้งเขายังสามารถเสริมสร้างร่างกายหรือแม้แต่อวัยวะต่างๆในร่างกายได้ทันที แถมมาฮิโตะยังสามารถกางอาณาเขตเพื่อใช้ในการต่อสู้ได้อีกด้วย การกางอาณาเขตของเขานั้นจะทำให้เขาสามารถเชื่อมต่อกับวิญญาณของใครก็ตามที่อยู่ภายในได้ และสามารถเปลี่ยนร่างคนคนนั้นเป็นอะไรก็ได้ตามต้องการ มาฮิโตะเลยถูกจัดว่าเป็นคำสาปที่ร้ายกาจมาก ถือว่าเป็นตัวอันตรายกับมนุษย์และผู้ใช้ไสยเวทเลย วิญญาณคำสาปที่มีความนึกคิดนั้นน่ากลัวจริงๆ เกะโท สุงุรุ อดีตผู้ใช้ไสยเวทระดับพิเศษ เช่นเดียวกันกับโกโจซาโตรุ เกะโทคืออดีตเพื่อนรักของโกโจซาโตรุที่ผันตัวจากผู้ใช้ไสยเวทระดับพิเศษไปเป็นนักสาปแช่ง สาเหตุที่เขาไปเป็นนักสาปแช่งนั่นก็เพราะว่าภายในจิตใจเขามันดิ่งลงความมืดไปเรื่อยๆ โดยเริ่มจากการที่เขาและโกโจพ่ายแพ้ให้กับโทจิฟูชิงุโระจนเกือบเอาชีวิตไม่รอดแหม่ตอนนั้นโทจิโหจริงๆครับ เกะโทและโกโจได้แยกกันทำภารกิจต่างๆเพียงลำพัง นั่นทำให้เกะโทต้องเผชิญกับปัญหาและความรู้สึกที่มันดิ่งลงไปเรื่อยๆ เขาต้องอยู่อย่างเดียวดายและท้ายที่สุดเขาก็เลือกอยู่คนละฝั่งกับโกโจซาโตรุ นี่แหละเพื่อนรักเพื่อนร้าย พลังของเกะโทนั้นมีความพิเศษและแข็งแกร่งมากๆ เขาสามารถควบคุมวิญญาณคำสาปที่เขาต่อสู้ชนะและสามารถกักเก็บวิญญาณคำสาปเหล่านั้นไว้ได้ อีกทั้งเขายังสามารถดูดซับพลังจากคู่ต่อสู้และนำมาใช้ในการโจมตี ด้วยความสามารถของเขาทั้งหมดนี้ทำให้หลายๆคนไม่อยากจะสู้หรือฆ่าเขา เพราะไม่มีใครการันตีได้ว่าหากเขาตายไป วิญญาณคำสาปที่เขากักเก็บไว้จะออกมาอาละวาดหรือไม่ โจโซพี่ใหญ่แห่งขันคำสาป โจโซกำเนิดมาจากขันคำสาป ขันคำสาปเกิดจากเลือดของมนุษย์และวิญญาณคำสาป โจโซมีพลังคำสาปอย่างมหาศาลและยังมีเทคนิคคำสาปที่ทรงพลัง อีกทั้งยังจัดเป็นพลังที่สมดุลที่สุดเท่าที่มีอยู่อีกด้วย ความสามารถในการต่อสู้ของโจโซคือการควบคุมเลือด เขาใช้เลือดโจมตีคู่ต่อสู้เหมือนไสยเวทของตระกูลคาโมะ เขายิงเลือดออกไปในลักษณะคล้ายลูกธนูหรือลูกกระสุน แถมเขายังสามารถใช้เลือดเพิ่มความเร็วให้ตัวเองได้ ใช้เลือดเป็นพิษก็ได้ skill พี่แกเทพและโหดจริงๆ พี่แกเชื่อว่ายูจิเป็นน้องชายของแก ตอนนี้ก็เลยทำทุกอย่างเพื่อปกป้องน้องชายอย่างยูจิ อารมณ์ตอนนี้เหมือนกำลังย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งพระเอกเลยนะ เลียวเมนสุคุนะผู้ที่ได้สมญานามว่าราชาแห่งคำสาป เรียวเมนสุคุนะนั้นไม่ได้เป็นคำสาปมาตั้งแต่แรกนะครับ เพราะพี่แกเคยเป็นผู้ใช้ไสยเวทมาก่อน สุคุนะมีอายุมาเป็นพันปีแล้ว โดยร่างเดิมของเขาจะมีสองใบหน้าสี่แขนยี่สิบนิ้ว โอ้โห งอกแขนได้เยอะสมชื่อราชาแห่งคำสาปจริงๆ สุคุนะถูกผนึกพลังด้วยฝีมือของผู้ใช้ไสยเวทสามตระกูลหลักได้แก่ ตระกูลเซนอิน ตระกูลคาโม และตระกูลโกโจ ทั้งสามตระกูลได้ผนึกสุคุนะด้วยผนึกรูปแบบของการผนึกนิ้วมือทั้ง ยี่สิบ นิ้ว ทำให้แต่ละนิ้วที่ถูกผนึกกลายเป็นวัตถุต้องคำสาปที่ร้ายกาจและทรงพลังที่สุด ไม่ว่าจะพยายามทำลายด้วยวิธีใด ก็ไม่สามารถทำลายนิ้วของสุคุนะได้ แต่ทว่ายูจิที่บังเอิญกินนิ้วของสุคุนะเข้าไป ดันควบคุมและทานทนพลังคำสาปของสุคุนะได้ ทำให้ยูจิมีภารกิจที่จะต้องกินนิ้วคำสาปของสุคุนะทั้ง ยี่สิบ นิ้วก่อนที่นิ้วพวกนั้นจะตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว พลังคำสาปของเรียวเมนสุคุนะนั้นจัดว่าเทพมากๆครับ เขาสามารถจัดการกับวิญญาณคำสาประดับพิเศษได้ง่ายๆในพริบตาเดียว แถมพลังที่โดดเด่นของเขาก็คือการใช้ไสยเวทย้อนกลับเพื่อรักษาฟื้นฟู ทั้งฟื้นฟูตัวเอง ฟื้นฟูยูจิ หรือแม้แต่คนอื่นๆก็สามารถทำได้ ถ้าเขาคิดจะช่วยละนะ คนที่มีหลายชื่อ ชายที่ยึดร่างของผู้อื่น และชายที่อยู่เบื้องหลังอุบัติการณ์ชิบุย่า คนที่มีหลายชื่อคือนักสาปแช่งที่ยึดร่างของเกะโทซุงุรุในตอนนี้ทำการผนึกโกโจซาโตรุและสร้างโลกของวิญญาณคำสาปขึ้นมา ไม่มีใครรู้ได้ว่าแท้ที่จริงแล้วเขาคือใครกันแน่ เรารู้เพียงแค่ว่าไอ้หมอนี่คือ last boss แน่นอน เขาสามารถรวบรวมวิญญาณคำสาปและผสมวิญญาณคำสาปเข้าด้วยกันได้ คนที่สร้างพวกมาฮิโตะก็คือชายคนนี้นี่แหละครับ ไม่ว่าจะช่วยกันลุมหรือมีผู้ใช้สายเวทระดับพิเศษเข้ามาช่วย ก็ไม่สามารถทำอะไรชายคนนี้ได้เลย พูดได้ว่าเขาอาจจะเก่งกว่าเกะโทซุงุรุเลยด้วยซ้ำไอ้หมอนี่เป็นตัวปัญหาแน่ๆเลย นี่แหละครับเราตัวร้ายที่โผล่ออกมาให้เราได้เห็นได้รู้จักกัน ผมละสงสารฝั่งพระเอกจริงๆ ที่ต้องมาเจอกับวายร้ายเก่งๆขนาดนี้ คงเหนื่อยและหืดขึ้นคอแน่ๆเลย สุดท้าย ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ช่องของ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ เสฮ่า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 